สำคัญของท่านนะครับมีอเนกประการ เช่น การปลุกใจพลเมืองให้รักชาติบ้านเมืองโดยตั้งกองเสือป่ากองเสือป่านี้ตั้งสำหรับผู้ใหญ่นะครับ เมื่อกองเสือป่าเนี่ยที่เป็นประชาชนนอกเหนือจากทหารปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมีความรักชาติก็เลยมองไปถึงลูกหลานของบุคคลที่เป็น ลูกเสือในกองเสือป่า ก็ได้นำหลักสูตรลูกเสือไปอบรมเด็กและเยาวชนในวัยที่ยังเป็นเด็กอยู่ เพื่อให้เป็นคนดีมีความรักชาติ จึงได้ทรงตั้งกองลูกเสือขึ้นครั้งแรกในวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 ซึ่งถือว่าในวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 เป็นกำเนิดลูกเสือไทยครั้งแรกของประเทศไทยเรา ซึ่งณตอนนี้นะครับ ครบรอบ 100 ปีพอดี ในปี 2554 ดังนั้นทางคณะลูกเสือแห่งชาติทั่วประเทศไทย ในวันที่ 1 กรกฎาคมจะได้จัดพิธีที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้น เราในฐานะโรงเรียนพระวรสารก็ดำเนินการจัดพิธีเพื่อเป็นการนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของท่าน ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ ประชาชนจึงถวายสมญานามแด่พระองค์ว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ดังนั้นในวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปีถือว่าเป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติซึ่งได้จัดพิธีสวนสนามของลูกเสือเพื่อทบทวนคำปฏิญาณของลูกเสือ แบ่งเป็นลูกเสือสำรอง 274 นาย ลูกเสือสามัญ 341 นาย ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ 260 นาย
น้องลูกเสือโปรดแสดงรหัส และกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ข้อ 2 ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง
ข้อ
เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติไทย ซึ่งได้จัดให้มีพิธีการสวนสนามของลูกเสือเนตรนารี เพื่อทบทวนคำปฏิญาณของลูกเสือ วิชาลูกเสือถือเป็นวิชาที่สำคัญอีกวิชาหนึ่ง ซึ่งวัตถุประสงค์หลักการเรียนของลูกเสือในประเทศไทย คือการก่อประสบการณ์ให้กับเยาวชน โดยเป็นการศึกษาในระบบและนอกระบบ ไม่คำนึงถึงเรื่องของการเมือง แต่เป็นการร่วมมือกันทุกชั้นทุกเหล่า ก่อให้เกิดความเจริญแก่เยาวชนในทางกาย จิตใจ สังคม สติปัญญา และศีลธรรม เพื่อเป็นบุคคลที่พึงประสงค์ของสังคม ของชาติ และของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ปลูกฝังให้มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ควบคู่กับการส่งเสริมให้มีสันติสุขขึ้นในชุมชน ในชาติ ทั้งนี้ขอให้ผู้ที่ศึกษาวิชาลูกเสือเนตรนารี ได้นำหลักการไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สุดท้ายนี้ ขอให้กิจการลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนพระวรสารเจริญก้าวหน้าตลอดไป